สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
กองบังคับการตำรวจทางหลวงเตรียมพร้อมอำนวยความสะดวกด้านการจราจรบนเส้นทางหลวงโดยการแนะนำเส้นทางพิเศษหลีกเลี่ยงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทั้งสี่ภาคเพื่อให้ประชาชนสามารถเลือกเส้นทางที่สะดวกในการวางแผนก่อนออกเดินทางได้ ภาคตะวันออกประกอบไปด้วยทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดมอเตอร์เวย์ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ผ่านมีนบุรีหนองจอกออกสู่ภาคตะวันออกทางหลวงหมายเลขสามสิบสี่บางนาตราดผ่านบางนาบางปะกงหรือใช้ทางพิเศษบุรพาวิถีออกสู่ภาคตะวันออกและทางหลวงหมายเลขสามถนนสุขุมวิท ภาคอีสานถนนพหลโยธินเลี้ยวขวาสามแยกพุแคเข้าถนนพุแคหล่มสักทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเลี้ยวขวาแยกม่วงค่อมเข้าสู่ทางหลวงหมายเลขสองสองห้าหกหรือเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ห้าเพื่อเข้าสู่ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งไปยังจังหวัดชัยภูมิเส้นทางกรุงเทพจังหวัดฉะเชิงเทราและใช้ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่อำเภอพนมสารคามอำเภอกบินบุรีอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอปักธงชัยมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา เส้นทางกรุงเทพไปยังจังหวัดสระแก้วอรัญญประเทศอำเภอตาพระยาอำเภอโนนดินแดงอำเภอละหารทรายเข้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์ ภาคเหนือถนนวงแหวนตะวันออกทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าเลี้ยวซ้ายที่ต่างระดับคลองหลวงใช้ทางหลวงหมายเลขสามสองหนึ่งสี่เข้าสู่ทางหลวงหมายเลขสามสี่เจ็ด เลี้ยวซ้ายที่แยกบางปะหันเข้าสู่ทางหลวงหมายเลขสามสองสายเอเชีย วงแหวนตะวันตกทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าเลี้ยวซ้ายถนนตลิ่งชันชัยนาททางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์เชื่อมต่อถนนพหลโยธินทางหลวงหมายเลขหนึ่ง เลี้ยวซ้ายแยกหลวงพ่อโอทางหลวงหมายเลขหนึ่งไปยังจังหวัดนครสวรรค์ และภาคใต้ถนนหมายเลขสามสิบห้าถนนพระรามสองและทางหลวงหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษม นอกจากนี้ยังมีการให้บริการห้องพักฟรีกว่าสองร้อยห้าจุดทั่วไทยการเปิดให้ผู้ขับขี่ขออนุญาตใช้รถบรรทุกสิบล้อขึ้นไปผ่านการยื่นกรอกแบบฟอร์มทางออนไลน์รวมไปถึงการแจ้งจุดชาร์จรถไฟฟ้าและจุดแจ้งเตือนการซ่อมและสร้างถนนทั่วประเทศอีกด้วย